พามาบุกสวนสนุกเมแลนด์ณพารากอน
สวนสนุกขนาดใหญ่มากกว่า 5,000 ตารางเมตรแน่
พอเราซื้อบัตรเสร็จแล้วก็จะได้รับสายรัดข้อมือ รับถุงเท้าฟรี ภายในจะมีตู้เก็บของให้ด้วย อ่ะ ไปลุยกัน โซนเมืองจิ๋ว ด่านแรกก็ดูดพลังมามามากเลยค่ะ เพราะเขามีถึง 9 อาชีพให้เด็กๆได้ลองเล่นสนุกกัน ซุปเปอร์มาร์เก็ต ห้องครัว ร้านบาร์บีคิว ร้านหม้อไฟ คลินิกสัตวแพทย์ ฟาร์มโคนม สถานีดับเพลิง ลานจอดรถ และปั๊มน้ำมัน โซนเดียวครบ จบวงจรชีวิต ไปต่อกันที่โซน 2 โลกใต้ทะเล ไฮไลท์คือม้าหมุนใต้ทะเล สวย สมมงเจ้าหญิงมาก นั่งรถไฟปลา ชิลๆชมวิว โซนเนี้ยเขาเน้นถ่ายรูปสวยๆค่ะ โซนต่อไปโซนป่าดงดิบ โซนนี้มีทั้งสไลเดอร์และชิงช้าสวรรค์
มาต่อสู้กับหุ่นยนต์ยักษ์แบบดื่มด่ำที่สนามแข่งรถเมตาเวิร์ส
โซนนี้คือเกมกีฬา interactive พลังใครเหลือมาปล่อยตรงนี้ได้เลย ทั้งกลิ้งโรลลิ่งบอล โดดแทมโพลีน ชูตบาส ยิงปืน โยนโบว์ลิ่ง แล้วก็ขี่ม้าแข่งกัน
มุมเนี้ยผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีดีมาก ทั้งระบายสีและให้อาหารไดโนเสาร์
เปลี่ยนโหมดอัจฉริยะสถาบันสเต็มค่ะ มาคุมไซต์ก่อสร้าง ทดลองในศูนย์ล้างรถ ขัดขัดถูถูใช้น้ำจริงด้วยนะ มีโรงงานประกอบรถ เมืองจำลอง สายอาร์ตต้องปลื้มโซนนี้ แทมโพลีนลอยฟ้า สวยเหมือนกระโดดบนเมฆเลย ห้อง digital art โซนนี้มามาชอบมาก ระบายสีแล้วเอามาปล่อยบนจอ สวยล้ำสุดๆ ชายหาดแห่งสีสันเขายกทรายจริงๆ มาไว้ที่นี่ด้วยนะเลิศเวอร์โซนที่ 7 อาณาจักรแห่งท้องฟ้า โซนนี้คือรวมความสนุกไว้หมด ทั้งปราสาทดาวพราว หอคอยเวทมนต์ บ่อบอลใหญ่มาก บ่อทรายไม้ ที่เด็กๆ คนไหนมาก็หลงใหลมุมนี้ ไปเล่นตัวต่อโลกแห่ง brick toy กัน ยังไม่พอแค่นั้น มีสไลเดอร์หมุน แล้วก็โซน baby สำหรับน้องเล็กด้วยแถมมุมนี้หน่อยแล้วกัน
ขอ
ห้องแต่งตัวเจ้าหญิงที่ลูกสาวปลื้มสุดในนี้เลย อลังการมาก พี่พนักงานดูแลดีสุดๆทั้งเลือกชุด
สุด
แต่งหน้าทำผมจัดเต็มเครื่องประดับสวยปานเจ้าหญิง ไม่ชอบได้ยังไงล่ะคะ มาที่เนี่ยบอกเลยว่าคุ้มค่ามาก
สวนสนุกเมแลนด์จะเปิดให้บริการต้นธันวานี้แล้วค่ะ
ๆ รอเต็มรูปแบบ รับรอง บ้านนี้ต้องมีซ้ำค่ะ พิกัดเมแลนด์สยามพารากอนชั้น 5 ครั้งหน้าจะพาไปที่ไหน โปรดติดตาม I am อั่งเปาด้วยนะคะ